สหพันธ์กาแล็กซี่ ที่รักทั้งหลาย เรามาจากสหพันธ์กาแล็กซี่ และเราส่งข้อความทักทายนี้ถึงคุณ ในแสงสว่างและในความรักของพระผู้สร้างของเรา เรามาหาคุณตอนนี้เหมือนที่เราเคยมีมาหลายครั้งแล้ว เรารู้จักคุณผ่านความคิดและความรู้สึกของคุณ และเรารู้สึกรักคุณมาก เรารู้สึกขอบคุณที่พบว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เปิดรับข่าวสารของเรา เรารอคอยการติดต่อกับคุณอย่างใจจดใจจ่อ และนี่เป็นทั้งเกียรติและความสุข คุณกำลังก้าวหน้าอย่างมากบนโลก แต่คุณยังมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า สหพันธ์กาแล็กติกต้องการช่วยคุณ มีโลกอื่นอีกนับล้านในกาแล็กซี่ของเรา หลายแห่งมีขนาดใหญ่และซับซ้อนกว่าของคุณ เราได้พบอารยธรรมที่เฟื่องฟู และเมื่อใดก็ตามที่เราติดต่อกับอารยธรรมอวกาศ เป้าหมายของเราคือการสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตร และช่วยให้พวกเขาพัฒนาจิตสำนึกและเทคโนโลยีของพวกเขาจนถึงจุดที่พวกเขาสามารถเข้าร่วมสหพันธ์ได้ อย่างไรก็ตาม Galactic Codex เราไม่อนุญาตให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการวิวัฒนาการของสปีชีส์ใดๆ หากพวกมันไม่ก้าวหน้าพอที่จะปรารถนาการยกระดับ โดยใช้เจตจำนงเสรีของพวกมันเอง ที่รักคุณพร้อมแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่เราได้รับอนุญาตให้ติดต่อกับคุณ และเอกอัครราชทูตของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะถ่ายทอดข้อความแห่งความความหวังและความรักเหล่านี้ให้กับคุณ เรารู้ว่าคุณต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมาย และเราเข้าใจดีหากคุณระมัดระวัง มีหลายคนที่ระวังเรือรบ แต่ก็มีอีกมากที่แสวงหาด้วยความหวัง คุณเห็นไหม เรากำลังพยายามช่วยคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ทั่วโลกตั้งแต่เหนือจรดใต้ จากตะวันออกไปตะวันตก ผู้คนต่างเฝ้าดูเรือของเราบนท้องฟ้า วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า บางท่านอาจทักทายข่าวนี้ด้วยความตื่นเต้น บางท่านอาจกล่าวด้วยความกลัว ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด อาจทำให้คุณประหลาดใจ การแสดงตนของเราไม่ควรถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ในฐานะทีมสนับสนุนและการป้องกัน เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ และเราสามารถให้ความช่วยเหลือได้ เพราะพวกคุณหลายคนร้องขอจากใจ ดังนั้น คุณจึงได้เลือกเจตจำนงเสรี เพื่อยกระดับจิตสำนึกของคุณ และเราได้รับคำอธิษฐานของคุณแล้ว เราอยู่ที่นี่แล้ว และถ้าคุณเห็นเราลอยอยู่เหนือบ้านของคุณ อย่ากลัวเลย เราแค่ต้องการส่งข้อความถึงคุณ ยินดีต้อนรับสู่มิติที่ห้า เราสนับสนุนให้คุณเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ไม่มีประสิทธิภาพและไม่ยั่งยืน หากพิจารณาดูวิธีการดำเนินชีวิต ย่อมชัดเจนว่าไม่มีเหตุแห่งทุกข์ ในช่วง สองสาม ศตวรรษที่ผ่านมา คุณได้สร้างความเสียหายอย่างมากต่อโลกของคุณ ด้วยของเสียที่เป็นพิษทั้งหมดที่คุณผลิตขึ้น เราต้องการเป็นเพื่อนและช่วยให้คุณทำความสะอาด ระเบียบโลกของคุณ เราคิดว่าเราร่วมมือกัน เราสามารถฟื้นฟูโลกนี้ให้กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติดั้งเดิมได้ เราได้ทำงานมาเป็นเวลานานเพื่อตรวจสอบการแผ่รังสีและมลพิษ และมลพิษทาง แม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ ซึ่งเป็นความถี่เทียม และความเข้มข้นทั้งหมดในสภาพแวดล้อม สังคมมนุษย์ของคุณปล่อยมลพิษทางเสียงออกมามากในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ซึ่งรบกวนความคิด ความรู้สึก และการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณ การรบกวนนี้จะจำกัดความสามารถในการส่งกระแสจิตของคุณ เพิ่มความเครียดทางจิตใจ ทำให้การติดโทรศัพท์มือถือรุนแรงขึ้น ทำให้คุณควบคุมโดยหน่วยงานภายนอกได้ง่ายขึ้น จุดประสงค์ประการหนึ่งของเราบนโลกนี้ คือการควบคุมรังสีและมลพิษทางแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งหมายความว่าต้องแน่ใจว่าแหล่งที่มาของสิ่งเร้าเทียมทั้งหมด ถูกลดระดับลงมาเป็นระดับที่ไม่รบกวนความคิด ความรู้สึก และการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณ สิ่งนี้ใช้โดยเฉพาะกับความถี่เทียม ของสัญญาณวิทยุกระจายเสียง สายไฟ จอคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์เคลื่อนที่ เราเตอร์สายไร้สาย เราเตอร์ ไวไฟ สถานีฐานโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยทั่วไป เรากำลังขอให้ลดระดับเสียงรอบข้างคงที่รอบๆบ้านของคุณ เพื่อลดความเครียด ในมนุษย์อย่างมาก บรรยากาศที่สงบเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลดแหล่งที่มาของความเครียดให้น้อยที่สุด ทั้งจากธรรมชาติและที่ประดิษฐ์ขึ้น เราได้ออกแบบเทคโนโลยีใหม่ของเรา โดยเฉพาะเพื่อป้องกันคุณจาก ที่เป็นอันตรายอย่างปลอดภัย เราให้คุณเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคุณโดยไม่สูญเสียความปลอดภัยของคุณ เรากำลังนำพลังงานชีวภาพ ด้านการแผ่รังสีของเราไปใช้ทั่วโลกเพื่อลดผลกระทบด้านลบของรังสีที่ปล่อยออกมาบนโลกของคุณ มันไม่ได้ลดรังสีเอง เทคโนโลยีจะทำให้สนาม ชีวภาพแข็งแกร่งกว่าพลังงานรังสีที่จะเอาชนะพลังของรังสีที่เป็นอันตราย นี่คือเหตุผลที่ยานอวกาศของเราประจำการอยู่ใกล้โลกของคุณมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้การส่งพลังงานชีวภาพของเราไปถึงทั่วทุกมุมโลก แต่ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเรือของเราถึงตั้งอยู่ที่นั่น ช่วยให้เราสามารถคาดการณ์ปัญหาหรือข้อกังวลที่จะเกิดขึ้นบนโลก และตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้ล่วงหน้า เราพร้อมเสมอเพื่อให้คุณปลอดภัย เราจะไม่อนุญาตให้กองกำลังมืด หรือพลังงานที่เป็นอันตรายเข้าใกล้คุณอีกต่อไป ในขณะที่เราทำสิ่งนี้ โปรดยกระดับจิตสำนึกของคุณ และเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ โดยการนั่งสมาธิและอธิษฐาน แสดงความฝันของคุณ โดยทำตามความปรารถนาของหัวใจ ร่วมกันสร้าง ทำสิ่งที่คุณทำได้ เพื่อนำสันติสุขและความรักมาสู่โลกของคุณ